สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเออความจำนะครับ เรามีแหล่งข้อมูลดีๆ คือหนังสือคู่มือสำหรับคนขี้ลืม ของครูธรรมวงษ์แสงทอง หรือคุณเอกชัย วงษ์แสงทอง
สวัสดีค่ะ ก็นับว่าเป็นหนังสือที่น่าสนใจมากนะคะ เพราะผสมผสานทั้งเรื่องเออวิทยาศาสตร์ทางสมองกับหลักธรรมทางพุทธศาสนา
ใช่ครับ เราจะมาเจาะลึกกันดูว่าทำไมเราถึงลืมง่าย แล้วมีเทคนิคอะไรบ้างที่พอจะเอาไปปรับใช้ได้จริง เพื่อให้จำดีขึ้น ตื่นรู้มากขึ้นในชีวิตประจำวัน ผมว่าหลายคนน่าจะเจอปัญหาคล้าย ๆ กันนะ แบบลืมเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆตลอดเลย วางกุญแจไว้ไหนนะ หรือเมื่อกี้จะหยิบอะไรนะ อะไรแบบนี้
อืม เป็นเรื่องปกติเลยค่ะในยุคนี้
ในหนังสือก็พูดถึงสาเหตุนะครับ อย่างความเครียดหรือว่าเอ่อการนอนไม่พอ แล้วก็ข้อมูลที่มันเยอะมากๆในแต่ละวัน มันเหมือนสมองเรารับไม่ไหวหรือเปล่าครับทำไมการจำมันดูยากขึ้นจังเลย
นั่นเป็นประเด็นสำคัญเลยค่ะ คือถ้าจะให้เข้าใจง่าย ๆนะคะ กระบวนการจำของเราเนี่ยมันมี สาม ขั้นตอนหลักๆ มีการเข้ารหัสหรือ encoding คือรับข้อมูลเข้ามา แล้วก็การเก็บรักษาหรือ storage แล้วก็สุดท้ายคือการเรียกคืนหรือ retrieval ดึงออกมาใช้
อ๋อครับ
แต่สิ่งที่แบบสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือขั้นตอนแรกสุดการเข้ารหัสเนี่ยแหละค่ะ ถ้าตอนรับข้อมูลเข้ามาเราไม่ใส่ใจ หรือไม่มีสมาธิพอเนี่ย
ครับ
ข้อมูลมันก็เหมือนเออบันทึกไม่สมบูรณ์หรืออาจจะไม่ถูกเก็บเลย
อ๋อ เหมือนประตูมันปิดตั้งแต่แรก
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย ความจำเลยไม่ใช่แค่เก็บอย่างเดียว แต่คือการประมวลผลตั้งแต่แรกรับให้ดี
เข้าใจแล้วครับ คือถ้าสติไม่อยู่กับตัวตอนนั้นก็ยากที่จะจำได้ทีหลัง แล้วอย่างนี้พอจะมีเทคนิคทางจิตวิทยาที่ช่วยให้เราแบบเข้ารหัสข้อมูลได้ดีขึ้นไหมครับ ในหนังสือมันจะพูดถึงการใช้ภาพในใจหรือ visualization
อืม ใช่ค่ะ visualization นี่เป็นเทคนิคที่ดีมากเลยค่ะ หลักการก็คือเอ่อสมองเราเนี่ยนะคะ มักจะจำภาพได้ดีกว่าพวกข้อความหรือข้อมูลเฉยๆ
ครับ
การสร้างภาพในใจที่มันชัดๆ หรือบางทีก็แปลกๆไปเลย หรือเชื่อมโยงกับอะไรที่เราคุ้นเคย มันจะช่วยให้ข้อมูลนั้นมันเหมือนเอ่อติดอยู่ในหัวเราง่ายขึ้น
เหมือนสร้างตะขอเกี่ยวไว้
ใช่ค่ะค่ะ เหมือนสร้างตะขอเกี่ยวความจำนั้นไว้ อย่างถ้าจะจำรายการซื้อของใช่ไหมคะ อาจจะลองนึกภาพของพวกนั้นแบบวางซ้อนๆกันตลกๆอยู่ในห้องนั่งเล่นที่บ้านอะไรแบบนี้
<laughs> ยิ่งแปลกยิ่งจำแม่น
ถูกต้องค่ะ ยิ่งภาพมันดูไม่ธรรมดา มีเรื่องราวหน่อยๆ มันจะยิ่งจำง่ายขึ้น อันนี้ก็คือทำให้ขั้นตอน encoding มันแข็งแรงขึ้นนั่นเองค่ะ
อ๋อ เข้าใจหลักการแล้วครับ สร้างภาพให้มันน่าสนใจ ผูกกับสิ่งที่คุ้นเคย แล้วในหนังสือก็เชื่อมเรื่องนี้กับหลักพุทธศาสนาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ และตรงนี้ก็น่าสนใจมาก ๆ ถ้าเรามองภาพใหญ่ขึ้นนะคะ จะเห็นว่าหลักปฏิบัติอย่างสติ หรือ mindfulness กับสมาธิ concentration เนี่ย มันมาช่วยเรื่องความจำได้โดยตรงเลย
ช่วยยังไงครับ
คือสติเนี่ยค่ะ มันคือการรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันใช่ไหมคะ มันก็ช่วยให้เราจดจ่อกับข้อมูลตรงหน้าได้ดีขึ้น ลดการวอกแวก
อืม ก็คือช่วยขั้นตอนเข้ารหัสโดยตรง
ถูกต้องค่ะ ส่วนสมาธิคือความตั้งมั่นของจิต มันช่วยลดพวกอุปกิเลสหรือความคิดฟุ้งซ่าน สิ่งรบกวนในใจเรา
พวกความกังวล ความลังเลอะไรพวกนี้
ใช่เลยค่ะ พวกนี้เป็นเหมือนสัญญาณรบกวนทำให้เราจำอะไรไม่ค่อยได้ หนังสือเลยเน้นเรื่องการจัดระเบียบอารมณ์ด้วย เพราะความเครียดเนี่ยตัวทำลายความจำเลย
จริงด้วยครับ เครียดทีไรสมองตื้อไปหมด
เพราะฉะนั้นการฝึกสติสมาธิจริง ๆ มันก็เหมือนการฝึกสมองหรือ cognitive training ให้คิดให้จำได้ดีขึ้นโดยตรงเลยค่ะ
ฟังดูเป็นการดูแลจากข้างในจริง ๆ นะครับ นอกจากเรื่องฝึกจิตแล้ว นิสัยประจำวันอื่น ๆ ก็สำคัญด้วยใช่ไหมครับ อย่างที่หนังสือบอก การจดบันทึก ออกกำลังกายนอนให้พอ
ถูกต้องค่ะ อันนี้เป็นพื้นฐานสำคัญเลย การจดบันทึกก็ช่วยทบทวน ช่วยจัดระเบียบความคิด
ครับ
การออกกำลังกายก็ช่วยเรื่องเลือดไหลเวียนไปเลี้ยงสมอง ส่วนการนอนนี่เอ่อสำคัญมาก ๆสำหรับขั้นตอนการเก็บรักษาหรือ storage ที่เขาเรียกว่า memory consolidation นะคะ คือเหมือนสมองเราจะจัดระเบียบความจำตอนเราหลับ
อ๋อ เหมือนจัดไฟล์ในคอมตอนกลางคืน
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ประมาณนั้นเลย อาหารบำรุงสมองก็มีส่วนช่วย สรุปก็คือมันเป็นการดูแลแบบองค์รวมจริง ๆ ค่ะ ทั้งกายทั้งใจเลย
ชัดเจนเลยครับ ต้องดูแลทั้งระบบจริง ๆ ทั้งเทคนิคช่วยจำ การฝึกจิต แล้วก็ไลฟ์สไตล์โดยรวม
ใช่ค่ะ สรุปง่ายๆก็คือ การพัฒนาความจำเนี่ยมันต้องทำผสมผสานกันไป หนึ่ง คือใช้เทคนิคช่วยจำทางจิตวิทยา เช่น สร้างภาพในใจหรือทบทวนบ่อยๆ สอง คือฝึกพื้นฐานทางใจให้แข็งแรงโดยเฉพาะสติกับสมาธิ และ สาม คือปรับการใช้ชีวิตประจำวันให้ดีต่อสมอง ทั้งนอน กิน ออกกำลังกาย ทุกอย่างมันทำงานร่วมกันค่ะ
เป็นภาพรวมที่ครบถ้วนมากครับ ทีนี้ก่อนจะจบกันไปมีอีกประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจจากหนังสือนะครับ คือเรื่องสัญญา
อืม ค่ะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในขันธ์ห้าตามหลักพุทธศาสนา จริง ๆคำว่าสัญญาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความจำแบบที่เราพูดพูดกัน แต่มันหมายถึงการรับรู้หรือการจำได้หมายรู้ คือกระบวนการที่จิตเราเข้าไปหมาย หรือให้ค่ากับสิ่งที่รับรู้เข้ามา
อ๋อ ค่ะ เป็นความหมายที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีก
แต่ดูว่าเราไปให้ความหมาย ไปยึดติดกับสิ่งที่รับรู้ยังไง มันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองข้อมูล ความคิด หรือประสบการณ์ในชีวิตประจำวันไปเลยก็ได้นะครับ
น่าสนใจมากค่ะ เป็นมุมมองที่ชวนให้กลับไปพิจารณาตัวเองจริง ๆ
ครับ ก็น่าเก็บไปลองคิดต่อดูนะครับ